ชุบ หัวเข็มขัด ใช้เก่าไปแล้วก็เอามาชุบได้ ชุบเพื่อความ สวย เรียกว่าเติมเติมพลัง เจออาจารย์พอดีมาเจออาจารย์ ขั้นตอนก็ต้องทำความสะอาดขัด ขัดพื้น เขาเรียกว่าพื้นตัวถังให้ ให้มีความกลมกลืนเรียบ หน้างานอันนี้เรียกว่าเตรียมหน้างาน คล้ายๆรถยนต์ทำสีรถยนต์ก็ต้อง
เหมือนกันละพี่
ขัด อ่าหลักการคล้ายๆกันนะ <laughs> ขั้นตอน
ใช่
คือ ของเดิมมันลอกๆด่างๆใช้งานมาเยอะ
อืม
อันนี้เราทำความสะอาดแล้วก็ เตรียมเตรียมไอ้พื้นผิว หน้างาน เดี๋ยวดูจะออกมาเป็นยังไงว่า น่าจะ
เนี่ยอันเนี้ยเสียว มัน
ยังไงก็ดีกว่าเก่า <laughs> ของเก่ามัน ด่างๆ
หัวสแตนเลสนะ
โอ้มัน โลหะ
สแตนเลสเอาไปกระตุ้นด้วยเดี๋ยว
อืม มันคล้ายๆเหล็กหล่อเหมือนกันนะ
สแตนเลสพี่นี่
เออ
น่าจะเลส
ดูมันคล้ายๆ
อืม ใช่สองเส้น
เตรียมเตรียมลวด ทีนี้ ร้านชุบ ก็ ต้องไปที่แหล่งแหล่งก็ไม่ใช่คนก็เลิกไปกันเยอะ
กลับบ้านเก่ากันเยอะ
กลับกลับบ้านเก่าไปเยอะอ่านี่อาจารย์เขาบอก ขั้นตอนเนี่ยเดิมทีเห็นไหมด่างๆลอกๆอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ว่าเตรียมงาน แล้วจะเนรมิต ทำ เก่าให้กลับมาใหม่ แต่เข็มขัดก็ไม่มีอะไรนะถ้ามันเงาเงาใหม่ๆทุบมาเงาก็เหมือนซื้อใหม่นะนะ
ใช่
ส่วนหนังเราก็ไปหาหนังอะไรก็ได้ใส่เข้าไป หาหนังแท้ที่มันสวยหน่อยเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะ อยู่ที่หัวถ้าหัวเราเงาปิ๊บใหม่ก็ใส่ได้แล้ว
แบบว่า เจอ
ก็ต้องมีขั้นตอนก็ต้องมี ทำความสะอาด ช็อต อันนี้เตรียมพื้นผิวใช่ไหมทำความสะอาดใช่ไหมหรือว่าไง
ความสะอาดล้างไฟฟ้า
ช็อตไฟฟ้าหน่อย
ล้างไฟฟ้าเลย
ล้างไฟฟ้าเลยให้มัน คราบสกปรกมันหลุด
เดี๋ยวลองดูทองแดงก่อนลงไม่ลง ถ้าไม่ลงต้องไปไป ไปกระตุ้นผิว โอเคไม่ไม่ต้องกระตุ้นผิว
อ่อนทำ นี่ออกแดงเลย
ขัดรอบ
อ๋อ เดี๋ยวก็จะออกเป็นเหลืองใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้ออกคล้ายๆนาคเลยนะสวยแล้วนะมองดูก็สวยนะเนี่ย
เนี่ยต้องมาขัดแล้วก็ลงอีก
จากเมื่อกี้นะนี่โอ้โหนี่ ประสบการณ์นี่ถือว่าอาจารย์นี่คือ
อืม อืมต้องทำทำ
ประสบการณ์นี่ไม่เบานะเนี่ยนี่ดูแล้ว ไม่ใช่ธรรมดา
ต้องทำให้ผ่านไม่งั้นเดี๋ยวเราเสียชื่อ
ขั้นตอนนี่คืออย่างเราต้องให้มันลอกยากหน่อย นี่ถ่ายเป็นเรื่องราวเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดู
เอาเลยพี่
ใครจะมาชุบจะได้แนะนำกันมาได้
โอเค
เดี๋ยวนี้ทำอะไรทำเป็นเรื่องราวดี หา คนชุบเก่งๆเดี๋ยวนี้หายาก
อาจารย์สอนมาต้องไปทำตามขั้นตอนเราเราจะไปลักไก่ไม่ได้
<laughs> อันนี้เป็นชุบแบบเข็มขัด หัวเข็มขัด น้ำทองอะไรก็จะต่างกับทองคำแท้ใช่ไหมต่างต่างไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกัน มันเป็น ทองคำยี่สิบสี่เค
ยี่สิบสี่ เค ใช่ไหม
น้ำทองยี่สิบสี่เคแล้วก็ผงทอง
อันนี้ใช่ไหมหมายถึงอันเนี้ยอ๋อมีผงทอง
ครับ ผงทองด้วยมันราคามันเมื่อก่อน
อ่ะชุบแบบนี้เป็นชุบโลหะใช่ไหม
ใช่ครับ ชุบได้หมดยกเว้นตะกั่วกับเหล็ก
ถ้าคนคนมีเข็มขัดที่ว่า หัวลอกๆก็ เอามาเอามาชุบได้สามารถนำมาชุบให้มัน
ชุบได้ ได้ มัน
เป็นของใหม่ได้
ครับ
อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่ง <laughs> ถอดใจเก็บไว้เอา คือมาเติมพลังชีวิต
โอเค แล้วอยู่กับไฟด้วยพี่
โอ้ขั้นตอนนี่ คิดว่าออกมาปิ๊งแน่นอน เมื่อกี้ก็เห็นไหมล้างทำความสะอาดขัด
ยังไม่จบนะครับ
ขัดเสร็จแล้วก็เมื่อกี้ช็อตไฟไอ้ช็อต ช็อตสกปรกออก
ยังไม่จบ
ก็กลับมาที่เดิม แต่เราไม่มีความรู้ทางนี้เราก็ดูนั่นแหละคุยกับอาจารย์ <laughs> นี่ก็ช็อต อันนี้ทำสีแล้วนี่นะ
ยังยังครับยัง
อันนี้เริ่มทำสี
ล้างไฟฟ้าก่อน
ช็อตล้างไฟฟ้าโอ้ล้างไฟฟ้ายังสวยขนาดนี้เลย โอ้โห นี่ถ้าอาจารย์เขาคิดไม่แพงมากนี่คืออีกหน่อยมาเจอกันบ่อยเลยเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวจะค้นที่บ้านมา
ผมจะไม่รอดเหรอพี่
<laughs>
<laughs> อ่าโอเค
ไปขนที่บ้านมาเนี่ย
นะ
เอาเหลืองนิดนึงได้ไหมเหลือง
ยังยังไม่เสร็จอันนี้แค่
อันนี้ยังไม่เสร็จเหรออ๋อรองพื้นอ๋อที่ว่ามันเป็นสีนาค
รองพื้น ยัง
แต่เราอยากได้แบบแบบแบบทองแบบทองทองโบราณแบบเหลืองส้มส้มไอ้เหลืองเหลืองส้มส้มนิดนิด อ๋อนี่ก็พี่ว่าเสร็จเลยเขาบอกว่ายัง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 
ยัง อีก
นี่อาจารย์หลอกให้เราหลงทางเนี่ย
อีกดูเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมงพี่
<laughs>
โอเค
โอ้โหนี่ สรุปแล้วนี่ลำไปลำมา มันก็สนุกไปนะเนี่ย
อ่า ต่อไปเป็นทองแดง
การ
โทษนะ
การมาทำนี่ก็เหมือนคุยกันสนุกก็เหมือนผู้เป็นญาติมิตรเป็นเพื่อนกัน มันก็ทำด้วยความสนุก แต่พอเกิดเป็นคนนี่ไม่ต้องเครียดอะไป ลำไปเรื่อยตาม
เอาละครับ
ตามวันเวลา <laughs> เห็นใครก็เราผูกมิตรไปเรื่อย เริ่มต้นชีวิตคนก็ผูกมิตรดีไว้มัน
โอเค ห้านาที
ไม่ครับครับครับ
ลงทองแดงเงา
ครับ ผูกมิตรผูก
แป๊บเดียวพี่
กระชับมิตรความเป็นเพื่อนด้วยไปด้วย มาชุบเนี่ยแล้วก็ ถือโอกาสตีสนิทอาจารย์เลยเป็นเพื่อนกับอาจารย์ด้วยเลยฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ขนาดนั้นพี่
เตรียมงานก็บอกห้านาที
ห้านาทีห้านาทีห้านาทีตอนนี้ยี่สิบนาที
โอ้โห นี่ขั้นตอนนี่ดูแล้วฝีมือนะเนี่ย เดี๋ยว
ทำซีซัวไม่ได้ถ้าซีซัวมาก็คุณก็ครั้งเดียวก็หาย
อืม ห้านาทีใช่ไหมตรงนี้
ห้านาทีห้านาทีแล้วกลับห้านาทีสักห้านาที
ห้านา ห้าที ห้า ห้า ห้าแล้วก็ห้า
ยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ครับ
โอ้โหถือว่า ขั้นตอนเขา
ง่ายๆพี่เราชุบโบราณชุบแบบโบราณอ่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ถ้าจะเอาง่ายๆมาถึงร้านแล้วชุบเลยอ่ะจบถ้าคุณได้แค่เดือนสองเดือนคุณก็ไปแล้ว
แต่ ดูเมื่อกี้เนี่ยดูจากเมื่อกี้ก็สวยแล้วนะพื้นงานดูเมื่อกี้ก็สวยแล้วดู ตอนเป็นนาคเมื่อกี้สีนาคไปแล้ว
ใจเย็น น่าจะต้องใช้ตัวช่วย
อันนี้รอบสองแล้ว ยี่ไปห้าแล้วถึงแล้วเหรอ
ครับ
โอ้เร็วงี้เลยเหรอ
สี่นาที ต้องลองดู
แผนที่สองแล้ว
จับ น้องคอยถ้าว่า อ่า มันไม่พอเดี๋ยวมันจะดำเสีย เราต้องกล่าวห้าทีพอเพราะว่าบางที
ซ้ำได้ถ้าถ้าถ้าไม่พอก็ซ้ำได้เอาเอาเราเอาให้ชัวชัวร์ก่อน
ใช่ชัวร์เพราะว่า
เอาขึ้นก่อน
เอ่อ
ก็พวกนี้อยู่ที่ความรู้นะ ให้เราไปทำเองคงไม่มีปัญญา
โอ้พี่
เอาเครื่องมือให้ยังทำไม่เป็นเลย
พี่จะรู้ว่าทองแพงกว่านี้มันไม่เปิดแล้วพี่ ไม่ไหว
แต่ตอนนี้มันก็ข้าวของก็แพง ทองก็ขึ้นราคา
สี่สี่หมื่นสี่
อุปกรณ์อุปกรณ์
ตอน ตอนซื้อของมาลงอ่ะตอนนั้นมันจะ อ่าสามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นกว่าสองหมื่นกว่ายังยังไม่หนักเท่าไหร่พอตอนนี้มาโดนอันนี้โอ้โหเอื้ออ้วกเลย จากพัน
อะไรที่เกี่ยวกับทองตอนนี้แพงหมด
จากพันสี่อ่ะขึ้นมาสองพันหนึ่งแล้วขึ้นมาสองพันแปด
ครับ
นั่นแหละ วิ่งเลย
สูตรมันอยู่ที่สูตรของแต่ละคนด้วย
ครับอันนี้เป็นทองโบราณแล้วก็
แต่สูตรสูตรของพี่เขาดูท่าทางยาผมว่าน่าจะดีนะน่าจะสวย
เป็นทองโบราณ
เพราะว่าขั้นตอน
ชุบชุบทองแบบโบราณขั้นตอนมันเยอะ
ชุบทองชุบทองโบราณน่ะสูตรชุบชุบทองโบราณ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่ดูอ่ะเนี่ยผมชุบ ไอ้ไข่อ่ะ ชุบ
อันนี้แตนเลสเหรอ
อ่ะทองอ่าทองเหลือง
ทองเหลืองชุบได้อย่างนี้
ครับ
โอ้โหเหมือนทองคำเลย
อ่าเนี่ยทองเหลือง เนี่ยอันนี้เพื่อนเช่ามาให้ผมพันห้านะไอ้ไข่เนี่ยผมมาชุบ ผมมาตั้งไว้เผื่อใครอยากอยากซื้อ ปล่อยสองพัน
โอ้โหอันนี้เป็นเป็นแหวนผ้าเหรอ
อันนี้ แหวนไอ้ไข่ท่าศาลา
อ๋อไอ้ไข่อ๋อภาคใต้
อ่า
นครศรีธรรมราช
อันนี้กี่ปีแล้วรู้ไหมพี่อันนี้ผมได้มาเกือบสิบปีแล้วนะ
อ๋อตอนนี้ยังไม่ดังมากเลย
ใช่
ก็ถือโอกาสเอามาชุบเป็นนี้แล้วก็เพิ่มมูลค่า
เผื่อใครอยากได้บอกสองพัน
อ๋อ
ค่าชุบด้วยเอามาจากวัดกับพันห้ามาก่อน
ขายขายสองพัน
อ่าเอามาจากวัดพันห้า
ออกจากวัดพันห้าแต่เขามาชุบเพื่อความสวยแต่มันก็ดีนะ
อ่า อันเนี้ย
อ๋อ
แล้วเจ็ดแปดปีแล้วอ่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปี
ก่อนโควิดอ่ะ
เช่าก่อนโควิดออกจากวัดพันห้าเขาก็มาชุบ เขาปล่อยเช่าต่อขายต่อ สองพัน
อืม
อันนี้อันนี้ใส่อะไรใส่น้ำยาอะไร
น้ำกันล้าง
น้ำกลั่นล้างอ่า น้ำบริสุทธิ์แสดงว่าล้างเติมผิวให้ผิวมันดี
นี่คือ
คือล้างกรด โหนี่เป็นสีเงินละ
นิกเกิล
นิกเกิลโอ้นี่คล้ายๆคล้ายๆเป็น pattern แบบเป็นผิวรองพื้น
ครับ
สีรองพื้นพอเข้าใจละ โอ้นั่นรองพื้น
สองรอบ
รองพื้นออกมาโอ้โห อ๋อขั้นตอนก็ต้องล้างน้ำกลั่นทุกทีโอ้นี่ถือว่า
น้ำกันพี่
ขั้นตอนอย่างนี้ก็ ถือว่า ฝีมือนะ
พี่ใส่กับ แบตแบตรถ จะมาเราใช้กับแบตรถอ่ะ
ขั้นตอนเป็นคนมีฝีมือนะเนี่ย ขั้นตอนซับซ้อนนะซับซ้อน
เราจะมา ทำลูกๆครับ นั่นแหละเวลาถึงเวลาลูกลูกค้ามันมานั่งที่ร้านเราไม่อยากให้ลูกค้ามานั่งมันคือมานั่งกดดัน
ไม่ไม่ไม่เราผมผมผมไม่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 ซีเรียสหรอก
<coughs> บอยฟัง
คือผมไม่รู้จะไปไหนด้วย
นั่นแหละไปดูไงแล้วพี่จะดูขั้นตอนเลยมันทำยากขนาดไหน
<laughs> ก็พี่ ก็พี่ พี่ให้ถ่ายมันก็ถ่ายเอาถ่ายไว้เดี๋ยว
ถ่ายได้เลยพี่น้ำกลั่นตัวเนี้ย อ่าสิบลิตรสิบลิตร
สิบลิตร
นี่สองพันกว่าบาทสองพันกว่าบาท
สองพันกว่านี่ก็สองพันกว่าเบ็ดเสร็จเอาตัวเลขกลมๆสองถังนี้
สี่พันกว่า
สี่ห้าพันเอาตีไปห้าพันตัวเลขกลมๆ
ครับ
ต้นทุนเขา เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำความสะอาด
แต่ถ้ามามาต้องทำความสะอาดด้วยแต่ถ้าคนเอามาเยอะๆเขาก็คุ้ม
ก็ก็
แต่ถ้านานๆมาทีก็ไม่คุ้ม
ก็ต้องทำความสะอาดทุกครั้งลงไม่งั้นน้ำยาเราจะเสียหมด
ใช่อ๋ออย่างนี้แสดงว่าต้องอาศัยที่ว่าถ้าเอามาเยอะๆทีเดียวคิดถูกหน่อยได้
ได้แต่ต้อง
ถ้าขนมาเลย
เออไอไอตัวแพงอะมันอยู่ข้าง
เป็นงานบริษัทอะไรเงี้ยดีเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
ไอ ไอตัวแพงมันอยู่ตรงนี้พี่ตัวแพงเนี่ย
อันนี้ตัวแพง
ครับ อันนี้คือผงทองคำอยู่นี่พี่
นี่ผงทองคำ
เนี่ยพี่
โอ้โห
เนี่ยอันนี้คือตัวแพง
เนี่ยของแพงอยู่นี่
ต้องอุ่นให้ร้อนด้วย
โอ้โหนี่
แผ่นนี้แผ่นเดียวก็เท่าไหร่แล้วพี่
นี่ปรมาจารย์อันนั้นเป็นอะไรเป็น
ตัวล่อ
ตัวล่อนี่เป็นทองป่ะ
ล่อทอง
ทองคำเหรอ
ครับ
เลอ ทองแท้เลยเหรอ
ไม่ ไม่เป็นไอแผ่นแผ่นทองอยู่นี่แล้วพี่ผสมอยู่นี่แล้ว
อ๋ออยู่ในน้ำ
อันนี้ตัวล่อให้ทองมันติด
ตัวล่อตัวล่อโลหะโลหะ
ตัวตัวล่อล่อ
คล้ายๆล่อล่อให้ประจุไฟประจุประจุไฟมาทำให้มันเกิดสี
ไอ้ไอ้ ใช่ไอ้เข้ามาใช่ อ่า
ทำให้ในน้ำเนี่ยมีสีขึ้นมา
ครับ
อ๋อเหมือนกับช็อตมัน
ชดชด
ช็อตให้น้ำมันมันมีก็คลื่นคลื่นกระแส
กระแส
ถ้าเป็นเป็นโดนผิวหนังก็จะตึ๊บจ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 ึ๊บเหมือนปลาตอดอย่างนั้นเออมันอยู่ในน้ำมันก็จะไปตึ๊บจึ๊บจึ๊บที่โลหะ
ครับผม
อ่า โอ้นี่ฝีมือ นี่ดีใจที่เจอคนมีฝีมือ
ให้ดูเลย
โอ้โห
ไม่หวงวิชาหรอกพี่
อันนี้ก็ รอบสามล้างด้วยน้ำกลั่น รวบอ่านี่จุ่มหนึ่งสองสามอ่า อันนี้ก็เรียกว่าวน วนกลับมา ลองพื้น รอบหน้าคือจะเอาจริงแล้ว
ครับ
จะทำสีแล้ว อันนี้เหมือนกับรองพื้น ที่เขาบอกนะนี่นี่ นี่นี่ หัวเฉลี่ยประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ขึ้นลง
ก็ถึงบอกเวลาเวลาลูกค้ามาบอกให้ไปเดินเล่นในห้าง
แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำสีที่อันนี้
ครับ
ที่ปิดฝา
อันนี้รองพื้นแล้วก็นั่นอันนี้
สีชมพู นี่รองพื้นสีชมพู
รองเอ่อ
แล้วก็มาจบที่อันนี้ เนี่ยอย่าง
มันต้องใช้เวลาพี่
รองพื้น ฝาชมพูนี่เขาก็ต้องไปไปไปอุ่นเตาไฟฟ้า เพื่อให้ร้อน กับไอ้ที่ปิดฝาเนี่ยอุ่นเตาไฟฟ้าเพื่อให้ร้อนเพื่อที่จะวอร์ม แล้วก็ มีแผงวงจรเขาเรียกว่าเป็นคลื่น สื่อช็อต โอ้ขั้นตอนก็ไม่ใช่ง่ายนะ
ได้
อันนี้เราทำเป็นเรื่องราวเลยจะได้รู้ว่า
แต่ว่าดีอย่างนี้ว่าเราสามารถจำคนแก่ๆเท่าหกสิบเจ็ดสิบยังจำได้ ที่
อาศัยความชำนาญ
กลับมาทำมาพี่งั้นผม ทิ้งไม่นานแล้วพี่ขี้เกียจเหนื่อยลงทุน
<laughs>
พี่ก็ว่าเออทำเถอะดีกว่าไปนั่งขับรถเหนื่อย แต่ขับรถนะพี่คิดอะ
แต่ถ้าเอาแต่ถ้าลูกค้าลูกค้าเยอะแล้วมันก็ดีนะถ้า
ใช่ก็เหมือนพี่เขาว่าพี่เขา
มันเวลา
พี่เขาวันหนึ่งสองพันกว่าบาททุกวันอ่ะ
โอ้โห
สองพันกว่าทุกวันพอตกมั่งก็พันกว่าบาทเต็มที่
โอ้โหสองพันบาทแม่งเรื่องใหญ่นะ
เพราะที่อยู่บางกะปิอ่ะก็ร้านในของร้านนาฬิกามาให้ชุดหมด
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ร้านนาฬิกาพี่ก็ทำอยู่อ่ะ
เอานาฬิกามาชุบพอดี
เออ
อ่านี้
อันนี้เกิน
ล้างด้วยน้ำกลั่นบริสุทธิ์ น้ำกลั่นก็คือล้างให้กรดออกไปให้สะอาดน้ำกลั่นมันบริสุทธิ์จุ่มนั่นแล้วรอบนี้จะเอาจริงแล้วนะครับ อันนี้ ขั้นตอนเอาละ อันนี้ก็ช็อตละ อันนี้ล้างเลยครับ
ได้แล้วครับอันนี้เอาจริงแล้วจริงแล้ว
ฮะ นี่ชุบแล้วเหรอ
จะ
อันนี้ทำสีป่ะหรือว่า
ชุบแล้ว
ทำสีแล้ว
นี่รองพื้นก่อน
รองพื้น อ่า เห็นไหมจะมีประจุประจุไฟขึ้นไฟลงไป ถ้าเอามือแตะดูก็จะอุ่นๆ เนี่ยยังไงก็สวย
หมดแล้วอันนี้หมดแล้ว ให้เก็บทองหมดแล้ว
โอ้โห กลายเป็นออกสี สีจืดๆแล้วนะให้เงินนะ ทองอ่อนๆ ลองพื้นไปเรียบร้อย รู้สึกจะเป็นสีทองทองขึ้นมาละมองด้วยไกลๆเห็นละโอ้โห เอาเข้มหน่อยนะเอาทองแป๊ดๆหน่อยทองทองส้ม
อืม
ๆช็อตด้วยมันช็อตหน่อยนึง เอาส้มๆนิดนึง โอ้โหดูสิเมื่อกี้ด่างๆโอ้โห ถูกใจนะมองดูแล้วโอ้โหตอนนี้ลุ้นว่าใส่นานไหมกว่าจะลอก <laughs> สวยสวยมาก มองด้วยตานี่ก็ ถูกใจมากเลยเห็นสีแล้วถูกใจมาก เห็นไหมคนไหนที่มีหัวเข็มขัดที่ว่า ปลดระวางแล้วเนี่ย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 
ห้ามจับแบบนี้
นี่เขาเป่าด้วยความร้อนเป่าให้แห้ง ห้ามห้ามจับเพราะว่า พอจับไปมันจะไปรอยนิ้วมือเรา
ใช่
นี่ก็ใช้ไดร์เป่าเป่าผม โอ้โห
พี่ดูอ่ะ ร้อยคุ้มไหมล่ะพี่พี่พี่ทำพิธีอ่ะ
ขั้นตอนเรื่องราวนี่เขาคืออาจารย์นี่เขามีใจ มีใจคือ มีใจช่วยนะอ่ามีใจช่วย เมตตามีใจช่วยก็คือเราก็ขอขอขอบคุณอาจารย์
พอเห็นเห็นแล้วพี่เห็นแล้วมันทำมันไม่ใช่ทำไว้
ขั้นตอนเนี่ยมันมีมีขั้นตอนเขา ทุกอย่างมันอุปกรณ์ตอนนี้มันก็ ที่บอกอะทองมันแพง ถ้ามัน ฝีมือระดับนี้นี่ต้องเรียกเป็นอาจารย์แล้วโอ้โหจริงๆสวยมาก อย่างนี้ก็คือเอาไปใส่เนี่ยใส่ไปงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่นี่ก็ทับในได้เลย <laughs> ทีนี้ไม่ต้องนั่นแล้วใส่ทับในเลยเสื้อเชิ้ต กางเกงสแล็ก ทับใน
เดี๋ยวยังยังไม่จับนะ
โอ้โหนี่ ขั้นตอนละเอียดนี่เหมือนกับเป็นเพื่อนกันแล้วนะเป็นเพื่อนกับอาจารย์สนุกสนุก เดี๋ยวนี้ หัวเข็มขัดอย่างนี้เดี๋ยวนี้หลังๆอาจารย์เขาบอกน้อยลงไปแล้วคนเลิกทำไปกันหรือว่า ไม่ค่อยมีแล้ว ส่วนใหญ่โลหะเขาก็จะไปชุบเป็นทองนั่นเลยทองทองแหวนแหวนทอง แต่โลหะนี่พวกสแตนเลสทองเหลืองพวกนี้ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนชุบ โอ้โห
ได้ไหม
แจ๋ว
ตัวนี้นะ
สวยมากครับ นี่ โอ้ย ถ้าดูจากเมื่อกี้ก่อนก่อนมาทำนี่คนละเรื่องเลยนะ อย่างเมื่อกี้นี่คือ เก็บเอาไว้ในตู้เราก็ไปดูเล่นอย่างตอนนี้ใส่ไปงานเลี้ยงได้แล้ว เขาเรียกว่า ของใหม่เบิกห้าง <laughs> ของใหม่เบิกห้างโอ้โห
โรเตท
โอ้โหสุดยอด ดูเหลือจะสวยโอ้โห
นั่นแหละ ขั้นตอนมันเยอะไหมพี่เห็นไหม
เจ๋วจริงๆ
ต้องมาขัดมาทำทุกอย่าง
ของอยู่ในตู้เก็บไว้สิบกว่าปี ด่างๆลายๆ พูดง่ายว่าสีเงินสีทองด่างๆช้ำๆเราสามารถ พูดง่ายว่าเอาไปชุบ ฟื้นฟูขึ้นมา โดยที่ว่า ใช้ ความรู้ความสามารถ ของช่างฝีมือ ก็ทำให้เป็น ของดีๆ ในราคาของเดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ แพงมากๆนะสำหรับแบรนด์นี้ ขั้นตอนการการการผลิตเดี๋ยวนี้ เส้นหนึ่งนี่คือหลายหมื่นนะไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนะ แต่ถ้าเรา รู้จัก ทำออกมามันก็เหมือนของใหม่ เพิ่งซื้อมาเมื่อเมื่อวานเนี่ยหรือซื้อมาเมื่อเช้าเนี่ย นั่นแหละขั้นตอนถึงมาถึง กรรมวิธี ที่ว่าถ้าเรารู้จัก พลิกแพลงหรือว่ามี ความสามารถในการดัดแปลง ดูตอนนี้รูปลักษณะนี้ตอนนี้เหมือนทองคำเลยนะครับ หลังจากที่ ทำมาทั้งหมด ช่าง ฝีมือมากๆ ขั้นตอนเราก็ มีให้ดูเรื่อยๆนะครับ